ความสงบนั้นมีสองแบบด้วยกัน หนึ่งก็คือความสงบจากอารมณ์ สองก็คือความสงบจากกิเลส ความสงบจากอารมณ์เนี่ย ญาติโยมก็เคยทำกันอยู่แล้ว อย่างเช่นการที่เรามา นั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมในวัด เพื่อให้จิตใจ มันนิ่ง จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน อันนี้ก็คือเป็นความสงบจากอารมณ์ ก็คือเราทำจิตใจไม่ให้มันคิดไปเรื่อย คิดวอกแวกไปสิ่งนั้นสิ่งนี้ เรามาทำจิตใจให้มันสงบจากอารมณ์ เราทำกันอยู่แล้วในช่วงที่เราว่างๆ ในช่วงพักผ่อน มันก็จะต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราอยากจะทำใจให้มันนิ่งๆ สบายๆ เป็นการชาร์จแบตทางจิตใจ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราเจอรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ต่างๆเนี่ย ทั้งที่ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง พอใจบ้าง ไม่พอใจบ้าง เฉยๆบ้าง ทำให้เกิด รู้สึกมีความสุขบ้าง ทำให้รู้สึกมีความทุกข์บ้าง มันมา มันมาทำให้จิตใจของเรามันฟุ้งซ่าน ถ้าเกิดเจอ เอ่อ กระทบ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มัน พอใจมีความสุข แล้วก็เกิดความ วิตกวิจารณ์ในสิ่งที่ตัวเองพอใจ แต่ถ้าเกิด กระทบในสิ่งที่ ทำให้เกิดความไม่พอใจ เราก็จะเก็บเอามาคิด เอามาเป็นอกุศลวิตก เอามาวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่มันไม่ดี มันก็คือความฟุ้งซ่าน คิดฟุ้งซ่าน เพลิดเพลินไปกับความคิดฟุ้งซ่าน การที่เรามาทำสมาธิเนี่ย เราใช้การกำหนดลมหายใจ เราใช้คำบริกรรมบ้าง พุทโธ บ้าง อาหังบ้างอย่างเนี้ย มันก็คือการที่ทำให้เรามาสงบจากความคิด สงบจากอารมณ์ เป็นการชาร์จแบตทางจิตใจ ในชีวิตของเรา และนี่คือความสงบจากอารมณ์ อย่างที่สอง ความสงบจากกิเลส ความหมายมันก็ตรงตัวก็คือ มันสงบจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ในจิตใจของเรา กิเลสมันก็คือ บาปอกุศลเป็นเครื่องเศร้าหมองทางจิตใจ เราใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ถ้าเราเจอสิ่งที่พอใจ มันก็เกิดความยินดี เกิดความอยากได้อยากมี เกิดความอยากให้มันอยู่ อยากให้มันเป็น แต่ถ้าเกิดเราเจอสิ่งที่มันไม่พอใจ มันทำให้เราไม่พอใจ เราก็จะปฏิเสธผลักไส เราก็อยากให้มันไม่มี อยากให้มันหายไป อยากให้มันไม่เป็น อยากให้มันไม่เกิดขึ้น เมื่อมันเกิดความไม่อยาก อยากจะผลักไส มันก็เกิดความ โกรธ เกิดความ หงุดหงิด เกิดความ อาฆาตเคียดแค้น มันก็เป็นกิเลส เป็นโทสะ แต่ถ้าเกิดมันมีความพอใจ มีความอยากให้มันมี ให้มันเป็น ให้มันเกิดขึ้น ให้มัน ได้ดั่งใจ มันก็เป็น กิเลส เป็นโลภะ เจอสิ่งที่พอใจก็อยากให้สิ่งนั้นอยู่กับเรา สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเรา สิ่งนั้น เกิดมีเป็นกับเรา ถ้าเกิดโลภะ เกิดความโลภ อันนี้ก็คือ กิเลสเห็นไหม มันเกิดกิเลส จิตใจของเราเนี่ย เราใช้ชีวิตประจำวัน มันก็จะฟุ้งไปด้วยกิเลส มันก็จะหนักไปในทาง สองสายนี้ สายความ อยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วก็ สายของความไม่อยากได้ไม่อยากมี อยากให้มันไม่มีไม่เป็น มันก็มีน้อยอ่ะที่จะรู้สึกเฉยๆ บางเรื่องที่เราจะรู้สึกเฉยๆมันก็มี แต่ว่ามันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีน้ำหนักอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเราเจอสิ่งที่มากระทบกระเทือนจิตใจของเรา ทั้งที่รักทั้งที่เกลียด พอใจไม่พอใจ มันก็ดูเป็นเรื่องที่ มันส่งผลต่อความรู้สึกของเราอย่างชัดเจน เราเราทำงานเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย แน่นอนว่ามันก็ต้องมีกระทบกระทั่ง ต้องมีความรู้สึก บางทีก็อิจฉาเขาบ้าง บางทีก็โกรธเขาบ้าง บางทีก็โลภอยากได้ของคนโน้นคนนี้บ้าง บางทีก็หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจ มันมีหมดนะเห็นไหม มันผุดขึ้นมา ในการทำงาน เราใช้ชีวิตอยู่กับคน เราใช้ชีวิตอยู่กับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย มันก็ต้องมีกิเลสขึ้นมา แต่คราวนี้ ใจเราเนี่ย เราสามารถทำใจของเราให้มันมีความสุขได้ทั้งวันได้ ด้วยการที่เรานั้นจะต้องสงบจากกิเลส สงบจากเครื่องเศร้าหมองทางจิตใจ ความขุ่นมัวทางจิตใจ แน่นอนว่าเราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขอะ เรา จะมีความสุขไม่ได้ ถ้าใจของเรามันไม่สงบจากกิเลส การที่เราไม่สงบจากอารมณ์ จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้เรา มีความทุกข์ เราทำงานเราต้องมีการคิด มีการตริตรอง มีการพิจารณา เราใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกัน เราก็จะต้องมีความคิดใช่ไหม เราจะเดินข้ามถนนเนี่ย เรายังจะต้องใช้ความคิด ต้องใช้การสังเกต ต้องใช้ความระมัดระวัง มันไม่สามารถที่จะมาทำใจให้นิ่งๆสงบเหมือนตอนนั่งสมาธิได้ แต่เราสามารถทำใจให้ มัน ผ่องใส ทำใจให้มันไม่มีกิเลสได้ บางคนใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยด้วยความสุขด้วยจิตใจที่มันเบิกบาน จิตใจที่มันมีเมตตา จิตใจที่มันมีจาคะ จิตใจที่มันมีมุทิตา จิตใจที่มันมีสติมันมีปัญญา อย่างบางคนทำอะไรก็ทำด้วยความมีสติมีความรู้ตัว ทำอะไรก็เป็นคนสุขุมรอบคอบละเอียดเป็นคนใช้ปัญญา ไม่ใช้กิเลส นะบางคนทำอะไรทำงานก็ทำงานด้วยกิเลสทำงานด้วยความโกรธความทำงานด้วยโมหะถ้าเป็น ถ้าเป็นเจ้านายก็ เวลาสั่งลูกน้องก็สั่งด้วยความโกรธ สั่งด้วยวาจาที่ไม่ดี บางคนทำงานก็ทำด้วยความโลภโลภจนกระทั่งขโมยผลงาน แอบอ้างผลงานผู้อื่น หรือว่าลักขโมยผลงานผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้น บางคนทำงานก็ทำงานด้วยความอิจฉาเขา จะแข่งดีแข่งได้ กับเขา ก็คือ ไม่มีเมตตาธรรมต่อกันไม่มีมุทิตาจิตต่อกัน ไม่มีความเสียสละ ให้แก่กัน เนี่ยมันก็เป็นความที่มันไม่สงบจากกิเลสแล้วความไม่สงบจากกิเลสเนี่ยมันก็เลยทำให้เราทุกข์ ทำให้เกิดความทุกข์ทางจิตใจความเศร้าหมองทางจิตใจ แต่บางคนเนี่ย แม้จะเจอกระทบกระทั่ง ทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแต่จิตใจมันไม่หลงไปกับกิเลสมันไม่หลงไปกับความโลภความโกรธความหลงต่อให้โลภโกรธหลงมันเกิดขึ้นมาก็มีสติมีความรู้ทันแล้วก็ไม่ไปจมกับมันนานเกินไป เมื่อมันเกิดขึ้นก็รู้แล้วก็ตัดคือไม่ไปเพลิดเพลิน บางคนเพลิดเพลินนาน เมื่อมีความคิดไม่ดีเกิดขึ้น มีความพยาบาทเกิดขึ้นก็ เพลิดเพลินนานคิดไม่ดีก็คิดนาน วิตกกังวลก็วิตกกังวลนานนะคิดไปเรื่อย มันฟุ้งไปทั้งวันเลย อันเนี้ยฟุ้งทั้งจากอารมณ์ด้วยสงบใจตัวเองไม่ได้ด้วยแล้วก็ฟุ้งจากกิเลสด้วย ความโลภความโกรธความหลงมันก็ปรุงใจให้คิดไป ต่างๆนานา เมื่อมีคนทำให้โกรธก็คิดวิตกวิจารณ์ไปในทางที่มันไม่ดีมันทำกับเราแบบนั้นแบบนี้เราจะต้องเอาคืนกับมันแบบนั้นแบบนี้เห็นไหมมันก็จะคิดไปเรื่อย มันก็จะคิดไปเรื่อย กับการถ้าเกิดเราสามารถที่จะสงบจาก กิเลสได้เนี่ย เผลอๆมันก็จะไป ตัดอารมณ์ด้วย ถ้าเราสามารถสงบจากกิเลสได้ มันก็หมายความว่าใจของเรามันมีสติ มันมีความรู้ตัว มันมีปัญญา มันมีปัญญา คนที่ จิตใจฟุ้งซ่านเนี่ย มันก็ไปพร้อมกันน่ะ มันก็จะฟุ้งไปทั้งอารมณ์ด้วย ฟุ้งไปทั้งกิเลสด้วย มันควบคู่กันไป แสดงว่า ไม่มีสติ ไม่มีความรู้ตัว ไม่มีปัญญา แล้วก็มีความเพลิดเพลิน อยู่กับความคิดที่มันไม่ดี เพลิดเพลินอยู่กับกิเลสที่มันไม่ดี แน่นอนว่าเราไม่ใช่พระอรหันต์ เรายังไม่ได้หมดกิเลส โดยสิ้นเชิง แต่ว่าเราสามารถตัดอารมณ์ให้มันสั้นลงได้ ตัดกิเลสให้มันสั้นลงได้ จากแต่ก่อนที่เราอาจจะ คิดทั้งวัน คิดไม่หยุด คิดไปเรื่อย เมื่อเรามีสติมีความรู้ตัว เราก็ตัดความคิดให้มันสั้นลงไปได้ จากคิดฟุ้งซ่านนานหนึ่งชั่วโมงก็ค่อยๆลดลงมา เป็น ค่อยๆลดลงมาเป็นลำดับ จนสุดท้าย เมื่อมันคิดก็สติก็สามารถตัดได้ทันทีเป็นอัตโนมัติอย่างนี้เป็นต้น อย่างแต่ก่อนเราโกรธใครโกรธนาน แต่ถ้าเกิดเราได้ฝึกสติบ่อยๆ ฝึกปัญญา ลับคมปัญญาบ่อยๆ เมื่อความโกรธมันเกิดขึ้นสติมันก็จะขึ้นมาตัดอารมณ์ความโกรธไม่ให้เราเพลิดเพลิน ไม่ให้มันจม มันก็จะเกิดความการเห็นโทษของความโกรธขึ้นมา ไม่ให้เราเพลิดเพลิน ไม่ให้เราจมอยู่กับอกุศลวิตก อันนี้ก็คือมันเป็นความสงบจากกิเลส ถ้าเราทำได้ชีวิตของเราก็จะมี ความสุข จริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ย เราสร้างความสุขได้ก็ด้วยการ ฝึกจิตฝึกใจเนี่ยให้มันรู้เท่าทันสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตของเราโดยเฉพาะทางจิตใจเนี่ยมันโดนปรุงแต่งด้วย อารมณ์ที่เป็นรูปารมณ์ก็คือรูป สัทธารมณ์ก็คือเสียงอย่างเงี้ย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยมันปรุงแต่งจิตใจให้ใจของเรานั้นมันเกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดความสุขเกิดความทุกข์เกิดความยินดีเกิดความยินร้าย ถ้าเราไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ใจตัวเองตรงนี้ได้ความยินดียินร้ายได้ เดี๋ยวเราก็จะหลง เราก็จะหลงพอเจอความพอใจความยินดีก็จะหลง หลงยินดีเข้าไป แต่ว่าไอ้ความพอใจความสุขตรงนั้น สิ่งที่เรา เอ่อกระทบแล้วมัน มันเป็นดั่งใจเรามันสมความปรารถนาเรา แต่สัจธรรมความเป็นจริงก็คือ มันก็ไม่แน่นอน ทุกสรรพสิ่งมันก็ไม่แน่นอน วันนี้มันอาจจะได้ดั่งใจเรา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดั่งใจเราทุกครั้งไปหรอก บางทีเราหวัง บางทีคนคนนี้ได้ดั่งใจเรา วันนี้เขาทำงานได้ดั่งใจเรา เขาเชื่อฟังเรา วันหลังเขาอาจจะทำงานไม่ได้ดั่งใจก็ได้ เขาอาจจะไม่เชื่อฟังเราก็ได้ คือมันมีความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คนที่ไม่เข้าใจเนี่ย เมื่อชีวิตได้ดีมีสุขก็อาจจะหลงเพลิดเพลิน พอวันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี มันจึงเกิดความทุกข์เกิดความฟูมฟายต่างๆ เนี่ยมันถึงทุกข์เป็นสองเท่า จริงๆแล้วเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ย มัน มันจำเป็นที่จะต้องวางได้ทั้งอารมณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ดี